ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์ครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงไม่ใช่แก้ทรงกางเกงเก็บเอวกางเกงยีน นูดี้นะครับนูดี้ครับ Nubile jeans นั่นเองครับเป็น แบรนด์ค่อนข้างจะลูกค้านิยม มาแก้กับช่างหนึ่งเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ช่างหนึ่งจะแก้เอวให้แบบเนียนๆนะครับเก็บเอวเข้าไป3 นิ้วครับ ไม่เสียทรงนะครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ
ครับช่างหนึ่งหลังจากได้โจทย์มาแล้วเนาะเก็บเอว3นิ้ว ช่างหนึ่งก็ทำการรื้ออย่างที่เห็นครับต้องรื้อออกให้หมดเลยนะครับช่างหนึ่งเวลาเก็บเอวอย่างดีช่างหนึ่งจะต้องรื้อออกให้หมดเพื่อความเนียนและความ smooth ของงานนะครับเวลาผลงานนะครับเวลาออก เก็บเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะทำให้กางเกงดูแทบไม่รู้เลยว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งนะครับลูกค้าสนใจก็สามารถแอดไลน์ ติดต่องานได้เลยนะครับ 0813977955 ยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปตรงที่ลิงก์ด้านล่างก็มีนะครับก็เป็นFacebook Fanpage นะครับ เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์ครับบริการแก้ทรงเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วประเทศไทยครับช่างหนึ่ง ก็ รับงาน ตลอดเลยนะครับสามารถ ทักทายเข้ามาคุยคอมเมนต์อะไรกันก็ได้นะครับสอบถามได้ครับช่างหนึ่งมีคำตอบให้เสมอนะครับแต่ก่อนอื่นช่างหนึ่งถ้าเกิดลูกค้าสอบถามค่าบริการเข้ามาช่างหนึ่งก็ต้องสอบถามลูกค้ากลับไปก่อนนะครับเพื่อเป็นข้อมูลว่าลูกค้าจะทำส่วนไหนแบบไหนอย่างไรบ้างและโจทย์ที่จะทำมันเป็นแบบไหนบางทีมันก็ตัวใหญ่โอเวอร์นะครับมันเห็นมันก็เล็กเกินไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยช่างหนึ่งจะต้องมีข้อมูลก่อนเพื่อจะได้ประเมินค่าแรงและค่าบริการ ให้กับลูกค้านั่นเองนะครับคุยกันก่อนได้ครับสบายสบายช่างหนึ่งเป็นคนง่ายๆนะครับ ช่างหนึ่งก็ประกอบอย่างที่เห็นนี่แหละพอรื้อเสร็จก็ประกอบทีละขั้นตอนขั้นตอนอันไหนที่สมควรอยู่มันก็ต้องสมควรอยู่ตรงนั้นนะครับ จะพยายามไม่เปลี่ยนแปลง ใดๆเลยนะครับ original มายังไงช่างหนึ่งก็จะเย็บคืนให้เป็นลักษณะนั้นส่วนป้ายเองช่างหนึ่งก็สั่งตีนผีพิเศษเนาะกับการเย็บหนังนะครับเพื่อ ยังไงอะเวลาเย็บออกมาแล้ว งานมันจะสวยอะแล้วก็แน่นกระชับนี่ครับใช้ตีนผีโดยเฉพาะสั่งนำเข้ามาโดยตรงเลยเนี่ยช่างหนึ่งชอบมากถูกใจช่างหนึ่งมาก เย็บง่ายมากดีขึ้นเยอะช่างเพื่อนๆช่างคนไหน สนใจก็สามารถสั่งได้ในออนไลน์นะครับทั่วไปนะครับพวกเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไปเนี่ยมีหมดเลย
ร้อยครับงานแก้เอวกางเกงยีน Nubile jeans หรือว่านูดี้นั่นเองนะครับก็ลูกค้าส่วนใหญ่จะเรียกว่านูดี้นูดี้เนาะเราก็ติด เรียกนูดี้กับเขามาตลอดนะที่มันเป็น Nubile jeans นะครับเป็นแบรนด์ที่ลูกค้าวัยรุ่นนิยมใส่กันมากเลยครับคันนี้ ไม่ใช่คันที่ ตัวนี้นะครับลูกค้าต้องการเก็บเอวให้เข้าไป 3 นิ้วครับแล้วก็ช่างหนึ่งทำการคุยกับลูกค้าแล้วนะลูกค้าขับเบนซ์สปอร์ตมาเลยนะคนเนี้ยมาทำหลายครั้งแล้วครับติดใจเนี่ยช่างหนึ่งจะทำงานแบบว่าจะเก็บปุ๊บเนี่ยดูรายละเอียดนะครับจะไม่มีรอยต่อนะของช่างหนึ่งนะครับผม นี่เป็นไงไม่มีรอยต่อ ดูแทบไม่รู้เลยว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนั่นคืองานของช่างหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจช่างหนึ่งเข้ามาแล้วเข้ามาใช้บริการนะครับ ป้ายด้านในช่างหนึ่งก็ติดกลับคืนให้นะนี่คืองานของช่างหนึ่งครับพยายามเอาใจใส่ใส่ใจในงานทุกงานนะครับที่มาถึงมือช่างหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับพร้อมส่งงานครับ แวะมารับกางเกงสุดเท่ได้เลยใส่พอดีตัวเป๊ะแน่นอน Nubile jeans สวัสดีครับ